วันอาทิตย์นะวันนี้ เสาร์อาทิตย์ที่ถ้า ทำการทำงานก็เป็น วันหยุด ของใครหลายๆคนนะ แต่บางคนก็ ไม่ได้หยุดนะ เสาร์อาทิตย์แทนที่จะได้พักก็กลับ ทำงานได้มากกว่าเดิม บางคนกลับไป หาครอบครัวนะ กลับไปอยู่กับครอบครัวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แต่ว่าไป เจอกันบ้างนะเนาะหลังจากที่ทำการทำงาน มาทั้ง อาทิตย์ตรงนี้นะ บางทีการ ที่เรามีช่องว่างหรือว่าเว้นช่องว่างบ้างนี่ก็ ดีเหมือนกันนะ ทำให้มีช่องว่างมี ความเป็นส่วนตัวนะ ดีกว่าบางครอบครัวนี่ก็บางทีอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนี่ย ก็ ทำให้ มันไม่ค่อยเห็น ความดีของกันและกันบางที อยู่ด้วยกันมา นานนะเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้ มี สิ่งที่มาเป็น ทำให้มันเกิดช่องว่างนะ แต่ถ้า เที่ยวไปเที่ยวมานานๆมาเจอกันทีนี่ เราจะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ รู้สึกว่ามัน มีพลัง มีกำลังใจที่จะ สรรหาหรือว่า สร้างนะเรื่องราวหรือว่าสิ่งดีๆต่อกันนะ นี่เป็นการเติมกำลังใจให้แก่ชีวิตนะ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็หมุนวนไปนะ เดี๋ยวก็ วัน เดี๋ยวก็สัปดาห์เดี๋ยวก็เดือนเดี๋ยวก็ปีอย่างนี้นะ มันผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่างนั้นนะ บางที เราไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปนะ โดยเฉพาะเรื่องที่ ทำให้ใจเรามันเศร้าหมองมันเป็นความทุกข์ขึ้นมา เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมันน้อยนะ การที่จะมีความสุขกับครอบครัวกับตัวเองเนี่ย มันก็หายากมากยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นแล้วนี่ การที่รู้จักหาความสุขใส่ตัวเองนี่มันจึงเป็น สิ่งที่มันดีงาม สิ่งที่เรานั้นควรกระทำนะ พูดถึงเรื่องของการ เป็นอยู่นี่นะ ยิ่งเราเห็น ความจริงมากขึ้นเท่าไหร่นี่ความทุกข์เราก็ยิ่ง ลดลงมาก ขึ้นเท่านั้นนะ จริงการอยู่อย่าง รู้จัก มีความสันโดษนะ มีความสันโดษมีความพอใจในสิ่งที่ ตัวเองมีตัวเองเป็นนี่มันก็ เป็นความสุขขึ้นมานะ เราจะสังเกตว่าทุกวันนี้เรามีความทุกข์มากเพราะอะไร มีความทุกข์มากเพราะเรานั้นคาดหวังมาก เรานั้น ใช้ชีวิตด้วยการอาศัยความสุขจากสิ่งอื่นจากบุคคลอื่น นะ ต้องรอให้ มีเงินเยอะๆนะมีคนมาสรรเสริญ ต่างๆถึงจะมีความสุขนะ แต่บางทีเราลืมนะ ลืมความสุขที่มัน เกิดพร้อมอยู่เฉพาะหน้าเรา บางทีเราความคิดเรานี่แหละนะมันสับสน มากเกินไปนะ เมื่อวานได้พูดถึง การที่ไม่กระทบกับ สิ่งเร้านะการที่มีความเห็นที่มันถูกนะ หรือว่าเป็น สัมมาทิฏฐินะ ความเห็นที่มันถูกต้องความเห็นที่มันเห็นตามความเป็นจริงนะ ไม่ได้เห็นโลกตามที่เราอยากให้มันเป็น ถ้าเราเห็นอยากให้มันเป็นเนี่ยเราก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ นั่นเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ข้อต่อมาเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็น นะ สัมมาสังกัปปะเนาะ การที่มีความเห็นที่ถูกต้อง การที่มีความเห็นที่มันพอดีนะ ในหลักการของทางพุทธศาสนานี่ นะความคิดนะที่มันพอดีนี่มันก็ทำให้เราไม่ทุกข์นะ แต่มีหลักการง่ายๆว่าคือคิดที่ไม่โลภอยากได้ของเขา นะคิดที่ไม่เบียดเบียนเขา คิดที่ไม่พยาบาทปองร้ายเขานะ มันเป็นความคิดที่ นะพาเราออกจากกามออกจากสิ่งที่เราหลงติดอย่างนี้นะ อันนี้แหละมันก็คือต้นเหตุของความสุขเหมือนกัน นะตัวปัญญานะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยสองข้อแรกนี่เป็นปัญญา นะมีความเห็นมีความ คิดนะที่มันตรงไปตาม ทาง ให้มันออกจากทางว่างั้นเถอะ นะอย่างเช่นว่าความสุขที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ นะบางทีเราก็คิดกันซับซ้อนมากเกินไปนะ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะ ระหว่าง มีนักธุรกิจคนหนึ่งเนาะกับ คุณลุงท่านหนึ่งนะ นักธุรกิจเนี่ยเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ ออกไปรีแลกซ์นะ ไปตกปลา ก็ไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะ กำลัง นั่งตกปลาอยู่ พอไปถึงก็ เห็นคุณลุงนั่งอยู่ ก็ถามไปนะ ถามไปว่าคุณลุงได้ ปลาเยอะไหมนะ ก็บอกว่าได้ปลาสัก 3-4 ตัวนะ แล้วมาอยู่นี่นานหรือยัง นะจะกลับหรือยังนะ คุณลุงบอกว่าก็ใกล้จะกลับละ มาอยู่สักระยะหนึ่งละ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วว่างั้น นักธุรกิจหนุ่มคนนั้นก็ถามต่อไปว่า แล้วคุณลุงทำไมกลับเร็วจัง ทำไมไม่ ตกปลาให้มันได้เยอะๆกว่านี้นะ ได้แค่ 3-4 ตัวเองนะ คุณลุงก็ถาม กลับไปว่า ทำไมต้องตกปลาเยอะๆด้วย นะนักธุรกิจก็บอกว่า ก็เพราะว่า มีปลาเยอะๆแล้วนี่ ก็จะเอาไปขายได้นะ เอาไปขายได้แล้ว เอาไปขายได้นี่เพื่ออะไรลุงก็ถามครับ อ๋อเพื่อว่าก็จะได้มา ซื้อเบ็ดคันใหม่นะได้มานั่งตกปลาอีกนะ ก็ลุงก็ถามไปว่าเอามาซื้อเบ็ดคันใหม่มานั่งตกปลาอีกนี่ นะ แล้ว ทำยังไงต่อ นะเพื่ออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ ก็บอกว่าเอาก็จะได้ เพื่อจะได้ครั้งหน้าก็จะได้ปลาเยอะๆว่างั้น นะ ได้ปลาเยอะๆแล้วนี่ เพื่ออะไรบอกได้ปลาเยอะก็จะได้เงินเยอะๆว่างั้นนะ พอได้เงินเยอะๆแล้วนี่ก็จะได้ไปซื้อเรือนะ ไปซื้อเรือมาทำไมลุงก็ถาม ซื้อเรือมาก็เพื่อว่าจะได้ไปจับปลาไปตกปลา ลุงก็ถามก็ตกปลามาทำไม ตกปลามาเพื่อ จะได้ปลาเยอะๆนะ เพื่อจะได้เอาไปขายได้เงินเยอะๆ พอได้เงินเยอะๆก็จะเอาไปตั้งบริษัทว่างั้นนะ เอาไปทำเป็นบริษัทเป็นโกดังนี่นะ เพื่อจะได้เงินเยอะๆอย่างนี้นะ ก็ลุงก็บอกว่า แล้วทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอย่างนี้นะ พอมีเงินเยอะๆมีบริษัทแล้วนี่เพื่อจะได้มี วันว่างๆเพื่อจะได้มีเวลาว่างๆอยู่กับตัวเองนี่นะ ก็ลุงก็บอกว่านี่ไงฉันก็กำลังทำอยู่อย่างนั้นนะ ฉันก็กำลังทำสิ่งที่มันว่างๆกำลังทำสิ่งที่มันมีความสุขอยู่อย่างเงี้ยนะ ซึ่งบางที นักธุรกิจกับคนธรรมดาเนี่ยก็คิดเป็นคนละแบบนะ คนที่แสวงหาความสุขอยู่เสมอนี่ก็จะคิดว่า ความสุขเนี่ยมัน ความสุขนี่มันซับซ้อนนะ มันต้องการโน่นนี่นั่นนะต้องการสิ่งที่มันมา เติมเต็ม ต้องการสิ่งที่ คอยมา support นะมาเติมเต็มชีวิตของตนเองนะ แท้ที่จริงแล้วนี่คนที่ล่วงการผ่านวัยมามีประสบการณ์อะไรมาเยอะเนี่ยก็จะ เริ่มเข้าใจ นะบางทีเราเหมือนกับแสวงหาของว่างเปล่ากันอย่างนี้ เหมือนกับระบบความคิดที่ นักธุรกิจเขาคิดนะ เราต้องมีต้องหาต้องเป็นต้องได้ มาเยอะๆนะสุดท้ายนี่ก็เพื่ออะไร เพื่อที่ว่า จะได้มีเวลาว่างจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะซึ่งมันสามารถที่จะ ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นได้เขาเรียกว่าสุข โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอย่างนี้นะ ถ้าใครแสวงหาความสุขโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอย่างนี้ได้นี่มันได้เปรียบคนอื่นนะ มันได้เปรียบมันใช้ชีวิตอย่าง ชาญฉลาด นะบางทีเราก็ต้องอาศัยความคิดเหล่านี้แหละนะ ไม่ว่าเป็น สุตตมยปัญญาหรือว่าจินตามยปัญญาอย่างนี้ มันก็เป็นปัญญาที่พาให้เราออกจากทุกข์ได้นะ แม้ว่าจะออกได้ในเบื้องต้นในท่ามกลางก็ตามแต่มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี โดยเฉพาะความคิดของเราเนี่ยบางทีเราก็หลงวนกับมันนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะออกจากมันยังไงเหมือนกันเอาง่ายๆว่าคิดที่จะออกจากกามอย่างนี้นะ ก็สงสัยว่าทำไมต้องออกจากกามด้วยนะ ทำไมต้องออกจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันน่าใคร่น่าพอใจด้วยนะ เพราะอะไรนะเพราะว่า ในความกำหนัดยินดีในกามเหล่านั้นน่ะ มันเป็นโทษไง ท่านจึงให้เราต้องออกจากมันนะ ที่จริงวัตถุนั้นมันไม่ใช่ตัวที่เป็นกามนะ วัตถุกามนะใช่อยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์นะที่จริงมันเป็นความกำหนัดยินดีเพลิดเพลิน กับ วัตถุกามเหล่านั้นต่างหาก เนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีไม่ให้หานะ คือเราก็มีก็หาเต็มที่นั่นแหละ นะแต่ว่าเรามีได้ เป็นอะไรมาเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่หลงเพลิดเพลินกับมัน มีบ้านมีรถมีโทรศัพท์อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุกาม วัตถุกามเนี่ยมันไม่ใช่กามกิเลสนะมันไม่ใช่สิ่งที่ใจนั้น กำหนัดนะแต่สิ่งที่เราควรละก็คือความกำหนัด ในสิ่งนั้นต่างหากนะ ซึ่งก็นั่นแหละ บางทีการที่เราคิด ซับซ้อนมากเกินไปนี่ ก็ขโมยเวลาของความสุขของชีวิตเรา บางคนต้องรอเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยวันจันทร์ก็ทำงานอีกแล้วนะก็เริ่มทุกข์อีกแล้วขึ้นมานะ นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่า เราไม่ได้คิดที่จะออกจากกามนะไม่ได้คิดที่จะออกจากสิ่งเหล่านั้น เราพยายามที่จะมีขั้วบวกขั้วลบ นะกับงานนะกับวันเวลากับเงินทองกับครอบครัวเนี่ย เราสร้างเงื่อนไขให้แก่ตัวเองอยู่ตลอดอย่างนี้นะ มันก็เลยขโมย เวลาของ ความสุขของเราไปนะ หรือว่าความคิดที่ ไม่เบียดเบียนอย่างนี้นะไม่เบียดเบียนทำร้ายเขาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นปัญหามากนะ โดยเฉพาะสภาพจิตเราที่มัน มีขั้วบวกขั้วลบ นะชอบคนนี้ชังคนโน้นนะพยายามตั้งแง่ พยายามเอาสีเอาอะไรไปใส่ให้เขาอย่างนี้ มันก็เหมือนกับ ทำให้เรานั้นเพิ่มความทุกข์นะไม่ยอมปลดล็อก นะความทุกข์ของใจตนเองนะ สภาพจิตที่มัน ยึดมั่นถือมั่น เอาไว้อย่างนี้นะ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เอาไว้อย่างนี้ มันก็มีขั้วบวกขั้วลบนั่นแหละ แทนที่มันจะเห็นความดีของคนอื่นเห็นความสำคัญของคนอื่น แล้วก็เห็นแต่ความดีความสำคัญของตนเองเนี่ยอยู่ไปอยู่ไปมันก็ความทุกข์นะพอกพูนเพิ่มพูนขึ้น มันไม่ได้มีความ เสมอภาคกัน เหมือนกับตาชั่งอะนะ ถ้าเราสังเกตตาชั่งสมัยเก่าเนี่ยมันจะมีซ้ายขวานั่นแหละ เราไม่ได้ทำชีวิตของเราให้มันสมดุลเนี่ย ระหว่างความรักกับความชังเนี่ยนะรักเราก็รักเต็มที่ ชังเราก็ชังเต็มที่อย่างนี้ มันเลยกลายเป็นว่ามันเกิดความทุกข์เพราะว่าความคิดของเรานะคิดที่จะรักเขาคิดที่จะเกลียดเขาขึ้นมานะมันกลายเป็นความไม่สมดุลของชีวิตของคนเรานะ นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้เรานั้นนะคิดที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้นะ คิดที่จะไม่พยาบาทเบียดเบียน ไม่มุ่ง ร้ายปองร้ายเขานะ พอเราคิดอย่างนี้แล้วใจแล้วก็สบายนะ มันเป็น อโทสะมูลจิตนะที่มันเกิดขึ้นสภาพจิตที่มันไม่มีโทสะมันก็มีความเมตตาเข้ามาแทนที่นะ อยากให้เขา ปรารถนาให้เขามีความสุขอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ อะไรก็ตามที่ว่ามาเกี่ยวข้องมาสัมผัส สัมพันธ์กับเราเนี่ยนะเราก็หมุนไปตามกระแส ของ วิบากของกรรม ของกิเลสนี่แหละที่มันหมุนวน แต่ถ้าเราไม่ยอมตัดวัฏวนเหล่านี้ขึ้นมา มันก็กลายเป็นการพอกพูนเพิ่มพูนทุกข์ของเรา ดังนั้นแล้วในการที่เรา รู้จักเลือกที่จะคิดเป็นคิดถูกคิดให้มันพอดีเนี่ย มันก็กลายเป็นเรื่องของ ความสุขเล็กๆขึ้นมานะเป็นความสุขที่มันถูกต้อง เห็นถูกแล้วคิดถูกเนี่ยมันก็พาให้เรา สบายไปครึ่งหนึ่งละ สบายไปเกินครึ่งละ นี่เรียกว่าเป็นความคิดที่มันถูกเราก็ ใช้ให้มันเป็นนะอย่าให้มันใช้เราความคิดเราต้องรู้จัก ใช้ให้มันเป็น คิดเวลาไหนควรคิดเวลาไหนควรพัก เวลาไหนควรทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย พยายามจัดสรรปันส่วน ให้มันถูกต้องกับชีวิตของคนเราเนาะ ในแต่ละวัน ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ